สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชิมอาหารทะเลฝั่งพระสมุทรเจดีย์กันบ้างสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบกินกุ้งหอยปูปลาที่มันสดๆใหม่ๆเอาขึ้นจากน้ำเอาขึ้นจากวังแล้วมาทำให้กินเลยรสชาติอร่อย ราคามิตรภาพสบายกระเป๋าคล้ายๆเหมือนยุให้เรากลับมาซ้ำได้ตลอด และถ้าเกิดท่านเดินทางมาแถวๆฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะครับให้นึกถึงชื่อนี้เป็นอันดับต้นๆได้เลยเกศฤดีซีฟู้ดสำหรับร้านนี้นะครับเขาจะอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์นะครับเดินทางเข้ามาที่ถนนโยธาธิการนะครับหรือคลองพระรามนั่นเอง ร้านเขาเนี่ยจะอยู่ในตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะ ใครกลัวมาไม่ถูกเนี่ยให้เปิด จี พี เอส ขึ้นมาและพิมพ์คำว่าเกศฤดีซีฟู้ดได้เลยทุกคน พอเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ สิ่งแรกที่พวกเราสัมผัสได้เลยเนี่ยนั่นก็คือความสดนั่นเอง เห็นไหมครับเขากำลังนั่งมัดปูเป็นๆนะครับเพื่อทำการส่งไปยังร้านอาหารร้านอื่น และนี่ก็คืออาณาจักรของเกศฤดีซีฟู้ดเห็นไหมครับเขามีวังกุ้งหอยปูปลาเป็นของตัวเองใครอยากรับของสดไปทำขายเองหรือเอาไปส่งต่อ เขามีทั้งราคาส่งและราคาปลีก สามารถติดต่อได้ทางร้านเขาเลยครับ และเร็วๆนี้นะครับทางร้านเขาเนี่ยกำลังจะเปิดวังปลากระพงให้กับใครที่ชอบตกปลานะครับมาตกปลากระพงในราคาแบบบุฟเฟ่ตกได้เท่าไหร่เอาไปเลย ความคืบหน้าเนี่ยให้กดติดตามช่องของพวกเราไว้ครับ ถ้าเกิดทางร้านเขาเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบ ส่วนบรรยากาศของร้านเขานะครับก็จะรายล้อมไปด้วยวังกุ้งหอยปูปลานั่นแหละครับ feel ก็คล้ายๆนั่งกินข้าวกลางอ่างเก็บน้ำบรรยากาศดีเลยนะครับลมพัดเย็นสบาย และนี่ครับคือครัวของเขานะครับเขาเป็นธุรกิจครอบครัว บรรยากาศเนี่ยคือแบบบ้านๆเลย เดี๋ยวเราลองมาชิมกันครับว่าฝีมือแบบบ้านๆเนี่ยจะจัดจ้านแค่ไหน มาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยครับ ขอเมนูแบบเบาๆลองท้องก่อนนั่นก็คือข้าวผัดปูนั่นเอง เขาผัดมาได้แห้งตัวข้าวนุ่ม หอมกลิ่นกระทะเนื้อปูแน่น ส่วนเมนูนี้นะครับพวกเราเอามาทดสอบน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านเขาครับ นั่นก็คือหอยแครงลวกนั่นเอง ทุกท่านสามารถบอกกับทางร้านเขาได้นะ ว่าท่านต้องการสุกประมาณไหน ส่วนพวกเราเนี่ยขอแบบ medium rare มาเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้ต้องบอกเลยนะครับ อร่อยแซ่บจัดจ้าน the best เลยก็ว่าได้ มากันที่เมนูต่อมาครับสำหรับเมนูนี้คือหอยหลอดผัดฉ่า ทางร้านเขาเนี่ยผัดมาได้หอมกระชาย หอมพริกขี้หนูสด ถึงเครื่องผัดฉ่ามากๆ ตัวหอยเองนั้นก็ใหญ่สดสะอาดหนึบหนับดี อีกหนึ่งเมนูนะครับที่พวกเราชื่นชอบมากเลย ถ้าเกิดกลับไปซ้ำอีกรอบหนึ่งต้องสั่งแน่นอน นั่นก็คือกุ้งผัดซอสมะขาม ตัวกุ้งร้านนี้เนี่ยนะครับคือสดเด้งและแน่นมากนะครับ แล้วก็ทำมาได้สุกกำลังดีด้วย ส่วนตัวซอสนั้นก็มีความเปรี้ยวหวานที่พอดีนะครับ กินคู่กับกุ้งแบบนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม มากันที่เมนูต่อไปครับสำหรับเมนูนี้คือปลากระพงลุยสวน คือเขายกกันมาทั้งสวนจริงๆนะเห็นไหมครับเขาใส่ทั้งมะนาวขิงข่าตะไคร้ถั่วลิสง รสชาตินะครับก็จะมีความเปรี้ยวหวานที่พอดีแซ่บถึงใจ ส่วนตัวเนื้อปลาเองเนี่ยมีความสดหวานแล่มาเป็นชิ้นใหญ่ๆ มากันที่เมนูต่อไปนะครับสำหรับร้านนี้ต้องบอกเลยนะครับเขาเด่นเรื่องปูมากๆ เนื้อปูร้านนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นสดและหวานเจี๊ยบมากๆ และที่พวกเราสั่งมาเนี่ยคือปูเนื้อผัดผงกะหรี่นะผงกะหรี่ร้านนี้เนี่ยเขาผัดได้หอมเครื่องผงกะหรี่มากๆ อันนี้เราขออนุญาตเอามาคลุกกับข้าว กินแบบนี้เนี่ยคือฟินสุดๆ มากันที่เมนูต่อไปครับสำหรับเมนูนี้พวกเรายกให้เป็น signature ของร้านเขาเลย นั่นก็คือแกงส้มปูไข่ หน่อไม้ดองนะครับ น้ำแกงส้มร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับ มีความเปรี้ยวแซ่บหวานในคออร่อยมากครับ ส่วนเนื้อปูของร้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือไข่ต้องบอกเลยนะครับ คือแน่นสุดๆ เนื้อไข่เองเนี่ยมีความหนุบหนับ ใครที่เป็นสายปูไข่ไม่ควรพลาดร้านนี้ อีกหนึ่งเมนูนะครับที่พวกเราชื่นชอบมากและตั้งใจไปกินสุดๆ นั่นก็คือยำปูไข่ดองนั่นเอง ทุกท่านไม่ต้องดราม่าไปนะครับ ถ้าเกิดท่านเดินทางไปถึงแล้วไม่ตรงปกเนี่ย อันนี้พวกเราสั่งมาแบบพิเศษแบบสุดๆไปเลยนะครับ น้ำยำร้านนี้ the best แซ่บแสบสวงมากๆ นอกเหนือจากเมนูที่พวกเราสั่งมาแล้วเนี่ยเขายังมีเมนูอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ ที่ราคาดีมากๆ ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ ปิดประมาณ หกโมงเย็น หยุดทุกวันอังคาร แต่ถ้าอังคารไหนเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ร้านเขาไม่หยุด ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารราคาดีรสชาติอร่อยโปรดเลือกร้านเกศฤดีซีฟู้ดได้เลยนะทุกคน